SPP-11 กับลายจำปีหลวง แผ่นเจาะรูงานตกแต่งที่จะเนรมิตให้คุณที่บ้านมาดูรายละเอียดกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะมิสอลิสพามาดูกับแผ่นเจาะรูลายจำปีหลวงของเราค่ะด้วยดีไซน์โดดเด่นนะคะคล้ายกลีบดอกจำปีหลวงนั่นเองค่ะเสริมความสิริมงคลให้กับบ้านของคุณค่ะและด้วยขนาดแผ่นตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่จะเป็นขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบค่ะข้อสำคัญที่อยากจะให้คุณรู้สามข้อนี้ด้วยกันค่ะก็คือของการเจาะรูนะคะจะต่างกับแผ่นตะแกรงเหล็กฉีกตัวแผ่นเจาะรูในรูปแบบดีไซน์ต่างๆจะต้องมีขนาดระยะขอบนะคะของตัวรอบแผ่นเพราะเราใช้ตัวแผ่นเหล็กเรียบที่เป็นแผ่นเต็มแล้วก็นำมาเจาะรูลายฉลุอย่างที่คุณลูกค้าเห็นค่ะฉะนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องของกระบวนการที่จะต้องมาตัดแต่งแผ่นเพื่อเข้ากรอบเข้าเฟรมให้ได้ผลงานที่สวยงามคู่บ้านคุณแน่นอนค่ะงานแผ่นเจาะรูนะคะที่เห็นอยู่หรือลายจำปีหลวงและทุกๆลายของเรานะคะที่มีอยู่มากมายนะคะต้องบอกเลยว่าเราสามารถผลิตได้ทั้งเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมค่ะแต่ตัวของเหล็กนะคะเราจะใช้เป็นเหล็กขาว spcc นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างนะคะกับตัวเหล็กของ ss สี่ร้อย นั่นเองเพราะว่าถ้าเหล็กขาวนะคะมันก็จะขาวแบบนี้ต่างกับตัวของเหล็กดำนะคะแต่ในการเชื่อมเทคนิคต่างๆนะคะทีมสยามเราก็สามารถดูแลได้ให้ผลงานที่ดีเช่นกันแน่นอนค่ะในตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นงานที่ร้านกาแฟค่ะอยู่ย่านลงทางด่วนดินแดงซ้ายมือเป็นร้านชื่อดังที่นี่นะคะก็จะเป็นดีไซน์นะคะในการทำซุ้มนะคะในการนั่งชิลเข้ากับตรีมบรรยากาศนั่นเองค่ะส่วนตัวนี้นะคะเดี๋ยวมิสจะต้องพาทุกคนไปดูอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าจะต้องนำไปติดตั้งที่บ้านลูกค้าอีกเช่นกันค่ะและรายละเอียดของทีมช่างเราที่จะผลิตผลงานที่ดีให้กับลูกค้ากดติดตามเลยนะแล้วมาดูกับคลิปหน้าค่ะหรืออยากได้ความรู้สาระดีๆนะคะให้แอดไลน์นะคะที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้าหรือปรึกษาฟรีนะคะไม่ว่าคุณอยากจะตกแต่งต่อเติมรีโนเวทบ้านของคุณนะคะที่สยามที่เดียวจบครบทุกขั้นตอนค่ะ บ๊ายบาย